เราวิ่งเชือก วิ่งเนี่ยมาข้างล่างเส้นหลัก ทำแบบนี้ หลังจากนั้น วิ่งเชือกวิ่งขึ้นมา วิ่งพาดไปเส้นหลักอีกทีหนึ่งวิ่งกลับ ขึ้นมาข้างบน แล้วย้อนไปยังจุดตัด วิ่งทับลอดไปเส้นจุดตัดเป็นลักษณะนี้ จะเป็นสอง ห่วง บนล่าง หลังจากนั้นใช้เชือกวิ่งวิ่งมาข้างบน ข้างบนจุดตัดแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ ลักษณะนี้ หลังจากนั้นเราปรับ นะครับ สามารถปรับ หูของ ห่วงได้ นี่อันนี้ที่เรา ต้องการ ดึงขึ้นก็ได้ ดึงลงเพื่อปรับความ ใหญ่ของห่วงได้นะครับ หลังจากนั้นเราใช้ห่วงตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ย สอดไปที่ห่วงข้างบน จะได้ลักษณะนี้ หลังจากนั้นดึงเชือกหลัก นะครับ เชือกหลัก จัดเข้าที่ ดึงเชือกวิ่ง ให้มันแน่น เราก็ได้ห่วงคล้อง Perfection Loop